สวัสดีครับ Apple ปล่อย iPadOS 18 มาให้ผู้ใช้ iPad ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ สำหรับ iPadOS 18 รองรับ iPad ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iPadOS สิบเจ็ดจุดเจ็ด ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง เวอร์ชันใหม่นี้จะชวนอัปเดตหรือไม่ เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ผลลัพธ์ที่ได้ iPadOS 18 บน iPad Pro สิบเอ็ด เอ็ม สี่ ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู ทั้ง Single Core และ Multi Core ลดลงเยอะเลยครับ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิกเพิ่มขึ้นเยอะต่างจาก ซี พี ยู เลยครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะใช้แบตเตอรี่เป็นยังไง ไปชมผลลัพธ์พร้อมๆกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว เอ็ม สี่ เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด สาม ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPad Pro สิบเอ็ด เอ็ม สี่ ปรากฏว่า iPadOS 18 ตัวเต็มใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย โดยใช้ไป สามเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ iOS สิบเจ็ดจุดเจ็ด ใช้ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ที่ได้นี้ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ ยังประหยัดแบตเตอรี่ดี การอัปเดตเป็น iPadOS 18 ตัวเต็มบน iPad Pro สิบเอ็ด เอ็ม สี่ ความเร็ว ซี พี ยู ลดลง แต่ จี พี ยู เพิ่มขึ้น และใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดๆ ไม่มีอะไรน่าห่วงครับ เพื่อนๆที่ต้องการใช้ iPadOS 18 อัปเดตกันต่อได้นะครับ ใช้งานได้ดี มีฟีเจอร์ใหม่ๆเพียบ น่าใช้มาก เพื่อนๆไปอัปเดตกันได้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ